แปดสี่ห้าเราจะแต่ว่าสี่ร้อยแปด กี่โมงนะ สามสิบแปด เขียยอกเลย เราจะมันมาลาว มาร่างอันนั้น
อันนี้นี่ มียังไงชัวร์ นี่ได้วิ่งอยู่ทุกวัน
หลับกุ้นเลยเลย
ลงไปทำไม
เออไม่รู้ ไม่รู้นะ ชุดนึงจริงไงหนึ่งด้ามหนึ่งด้ามลูกไอ้บี้
ลงไป
เร็ววะ ไป เคียน่าจะอยู่จะอย่างเจ้าเลยน่าจะน่าจะเพิ่งออกมา วันนั้นออกรอไปออกโมงนะ ลาจาไปเน้นๆเท่ที่มาที ทัวร์โปรเจกต์โดยแอร์เอเชีย
นกกลัวนกนกกลัวว่าเป็นนกยักษ์
ชัด หมาเล็กเนี่ย ตอนดูดำ ดูดังมาดึงนู่น อุ้ยวิวช่วยวะ ขบวนนัวมาแล้วตึงมันตึงเจ้านั่นล่ะ แน่นอนก็วิ่งรอยยี่
อีเหรอ
จีเอ
เกีย อ่าฮะ
หกศูนย์เลยละ ห้าหนึ่ง
อ่ะ สี่หนึ่ง
ห้าหนึ่ง สามหนึ่ง แฮนเดิล ฮอกฮอกเจ้าที่บอกใช่ไหมวะ สามร้อยหกสิบโอ้
ที่ได้สามสิบไป
เออหกสามสิบแปด สิบแปดวาราบชสไทยทำ เจียเจียทำเรื่องมานะ
ไปเกี่ยวหลังงานคอนเทนเนอร์ ไปแล้วอ๋อไปไปงาน นี่ติน้องใต้ด้วยกัน
แล้วไม่เอ็นนะ
มันตะโบใจมีแต่ไฟอันมา
หมาลับวะ เตี้ยงเตี้ยงไม่เจือ เนี่ยอะไร
ว่าใจจังเจ้า เซ่สุดหนึ่ง
รอบร่องเลย
เซ่ช่องสุดหนึ่ง
เป็นไปได้ ใช่ไหมใช่ได้รุ่นเจ็ดนี่จ้ะ
เจ็ด
รุ่นเจ็ดใช่รุ่นเจ็ด นี่ว่าเราออกไปเลยหรือว่าวะ รถไม่มากหายเว้ย ตรงว่าเรามางานก็ใช่ไหม พอ พอ พอเดินไปตามนายด้านนี้ละลงละว่ารถอยู่ไหนเหรอ ว่ามัน
นี่ว่าเราเอ็ดเลยที่มีผ่านดึง ไปเราชวนไปเลย
ได้แต่ว่ามันเจ๊ที่แบบตีเลยนะ เรานี่อีเจ๊ที่แบบตีเลยนะ
ใจไฟรถแล้วเงี้ยอยู่ตรงนั้นดีนะเนี่ย อ๋อมันปิดไฟมาแล้วมันเลยตึ้งแล้วเบอร์
จ่าย อืมอันแน่มันเนี่ย อืม กันนี้เราเดี๋ยวเจอเดี๋ยวประจวบ ตุ๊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  ยายกูนั่นน่าจะหนังเหรอเนี่ยปลาไอ้ยายนั่นเดี๋ยวค่ายหนุ่มจันนะ มันไม่มีรถจ้วนล่ะ รถจ้วนไม่ไหวมันเว้ยมันมีสองราง แต่รถจ้วนกับวันนี้ช่วย เรียบร้อยเลยกับวันนี้ ทำไมล่ะนี่ก็ยังกระช
เครื่องยนต์พังมาแล้วดังแจ๊ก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 
เจ๊ที่มาตีละ ห้าสิบแก่ยกสิบละ เรียบร้อยละ เรียบร้อยแล้วแจ้งมานี่ เรียบร้อยแล้วรถเรียบร้อยละพังแล้ว จบแล้ว รอเป็นแผล ไป เบิดล่ะ มือทำว่ำว้าวล่ะ ขบวนเกาหลียัง ยังวะ
ก็ดีแล้วมาทวนก็ดี
มาไม่ช่วยเราต้องเกาหลีกันเลย เพราะถ้าถ้าจะช่วยกันไปไม่ได้แน่นอน
มาแล้วมา เส้นมาค่อยมา
อืม
ไป เออฮิตาชิฟุ้งฟิง
มาเหล็กเลยวะมาเหล็กเลยวะ
ฟุ้งฟิงฟิงที่ช่วยที่ช่วย
โอ้วะดาวะ เฮ้ยเดี๋ยวหนึ่งออกไปวะ รุ่นนี้
หนึ่งจ้าม
เอ้ยหนึ่งกรัม
ของลึก ว่าจะหลับแล้วบอก
ลาจาไปแปดนาทีเอ้ยออกประมาณแปดนาที ลงอยู่ด้านหลังแล้วรถหน้าเหรอ เราจะเข้ารีหรือไม่เราก็ลุ้นกัน ยี่สิบนาทีเราก็บินแล้วก็อีกประมาณห้านาทีก็ขบวนนู้น เออว่าจด เสียเกือบเกาหลีกันเลย เสียหน้าไม่วะเสีย
เออเป็นแต่ต้องทำวันนี้
เราเอ็นะมันจะเป็ดมันจะเป็ดมาประมาณ
อ่าอ่าหนึ่ง อ่าหนึ่งหนึ่งศูนย์
สิบรอบได้แต่ว่าไม่ใหญ่ไม่ใหญ่สิบคันนะประมาณหกคันได้
อ่าหนึ่งหนึ่งศูนย์
มากันครบเลย มันจะเป็ดนั่น ดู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 
เดี๋ยวของบิ๊กด็อกเลย
คิว เอส แล้วนี่ ไม่จ่ายบิ๊กด็อกแหละไม่ใช่เพื่อนในบิ๊กด็อก
ปีใหญ่
อ่าที่จะแล้วเปิดไฟวันนี้
เออเนี่ยก้อยก็รู้เนี่ยไกลๆจริง
ไฟด้านบนนั้นไกลๆแล้วก็มั่นจริงอะไรเลยนะสีเหลืองๆโผล่
อืมนั่นแหละ หนึ่งชุด
เกียร์ไรเกียร์ไรเกียร์ไรไม่ใช่ไม่ใช่
เกี่ยวไรหนึ่งชุดเนี่ย
เปิดไฟมันเดือ
หนึ่งหนึ่งชุดเนี่ย อ๋อดอกตัวนึงปีใหญ่ใช่ไหมวะเนี่ย เพราะว่า
เป็นมาระวาแล้วเนี่ยมัน
มันวิ่งอยู่ไล่รอบไล่วน
เราเห็นแล้วมันเปิดไฟแปลกๆเราเลยก็ซีเอสอาร์ ฉันก็ไม่เอาอีวีมาลากวะ อย่างแต่เอเวอร์กรีน